สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมสวนเกษตรพอเพียงของโรงเรียนบ้านบักดองของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีการเก็บผักบุ้งนะคะ ไปส่งให้กับอาหารกลางวัน ซึ่งในเช้านี้เด็กๆที่ดูแลในแปลงผักบุ้งนะคะ เขาก็มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะตั้งแต่เช้าเลย เราจะมีการเก็บผักนะคะ เพื่อที่จะล้างผักให้สะอาดแล้วก็นำไปส่งที่อาหารกลางวันนะคะ ซึ่งเด็กๆเขามีความตั้งใจมากๆเลยค่ะ ที่จะ มาช่วยกันเพื่อที่จะได้จำหน่ายนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้ นำผักบุ้งจำหน่ายในปีการศึกษานี้นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ตั้งแต่การปลูกเอง ดูแลเองนะคะ แล้วก็เก็บผลผลิตเอง แล้วก็ไปจำหน่ายเองด้วยนะคะ นี่ก็เป็นทักษะชีวิตนะคะ ที่เด็กๆเขาต้องได้ใช้ในชีวิตประจำวันของเขานะคะ อย่างน้อยก็ต้องสามารถที่จะปลูกผักไว้รับประทานเองในครัวเรือนนะคะ ซึ่งในสวนเกษตรพอเพียงของเรานี้นะคะ ก็มีผักหลากหลายชนิดนะคะ แต่วันนี้นะคะเราได้นำผักบุ้ง ไปเข้าสู่โครงการอาหารกลางวันนะคะ ก็มีการล้างเองนะคะ ผักบุ้งของเราก็จะ ยอดสวยๆมากเลยนะคะ เราจะเก็บ ในขณะที่สามารถที่ทานยอดอ่อนได้พอดีนะคะ เราจะไม่เอาไว้ให้ต้นแก่นะคะ คุณครูของเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในการดูแล แล้วก็ให้คำแนะนำกับเด็กๆนะคะว่าในระหว่างที่การเก็บผลผลิตจำหน่ายเราต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งคุณครูและก็นักเรียนได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นี่ก็เป็นมะเขือด้วยนะคะ จะมีคุณครูทุกท่านนะคะ ในโรงเรียนของเราแวะเวียนมาดูแลนะคะ อันนี้ก็เด็กๆเขาได้ผักแล้วนะคะ เราจะเดินทางไปที่โรงอาหารแล้วนะคะ เพื่อที่จะ ไปชั่งแล้วก็ไปจำหน่ายต่อไปนะคะ ดูสีหน้าเด็กๆคือมีความสุขมากๆนะคะ เขาบอกว่ามีความสุขมากๆที่ตอนเช้าเขามีกิจกรรมในการได้มาดูแลแปลงผักของเขานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขามีรายรับระหว่างเรียนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็นำผักมายังโรงอาหารแล้วนะคะแม่ครัวก็จะเป็นคนชั่งนะคะ ดูจากสีหน้าเด็กๆแล้วคือมีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้นำผลผลิตนะคะ มาจำหน่ายนะคะ มาให้สู่โรงอาหารของเรานะคะ ก็ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มกันทุกคนค่ะ